อุ๋งอิ๋งจะทำแบบนี้บ่อยๆไม่ได้นะ ทำให้ครูเอน้ำตาแตก สวัสดีค่ะ อยู่กับอีสาน uk สมศรีอีกแล้วค่ะ แม่สมศรี FC บ้านๆที่อยู่ในต่างแดน ส่งกำลังใจช่วยหนุนช่วยดันน้องอุ๋งอิ๋ง และในเครือของสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะ น้องอุ๋งอิ๋งทำอะไรเพื่อนๆ อย่างที่เพื่อนๆได้เห็นกันไปแล้วเมื่อช่วงต้นคลิปที่ผ่านมาก่อนที่น้องอุ๋งอิ๋งจะขึ้นเวทีทำการแสดงในคืนนี้ น้องอุ๋งอิ๋งได้เอามาลัยค่ะเพื่อนๆค่ะมาลัยน้ำใจมาอ่าอุ๋งอิ๋งเขียนว่ากำลังใจจากอุ๋งอิ๋งนะคะ แล้วก็มีแบรนด์ด้วยค่ะเพื่อนๆค่ะเป็นกระเช้าแบรนด์เนาะ ให้ครูเอทำครูเอน้ำตาซึมก่อนที่น้องจะขึ้นเวที ทำการแสดงในคืนนี้ที่เพื่อนๆได้รู้ได้เห็นเนาะว่าคืนนี้ทางสาวน้อยเพชรบ้านแพงเล่นอยู่ที่อำเภอวิเชียรบุรีจังหวัดเพชรบูรณ์นะคะเพื่อนๆค่ะแม่สมศรีได้เข้าไปดูในบ้านของเสี่ยนนท์เนาะในคลิปเดียวกันนี่แหละค่ะเพื่อนๆค่ะท่านสจนะคะมาหลังเวทีเลย และภรรยาท่านก็คือ เป็นรองนายกด้วยรองนายกสจและก็มีอ่าคล้ายๆกับเป็น เขาเรียกว่าสจ สจหนุ่มรูปหล่อด้วยนะคะเพื่อนๆค่ะเป็น FC ของน้องอุ๋งอิ๋งท่านบอกว่าท่านได้มา จองที่นั่ง มาตั้งแต่เช้าๆมาตั้งแต่ช่วงบ่ายแล้ว ทุกคนเข้าไปทักท่าน เข้าใจว่าท่านเป็นพระเอกหมอลำพี่น้องขาป๊าดบอกว่าท่านสจยังอายุน้อยๆอยู่เลย ท่านสจ หนุ่มไฟแรง รูปงามคนนี้ FC น้องอุ๋งอิ๋งค่ะ มาให้กำลังใจน้องอุ๋งอิ๋งเอามาลัยน้ำใจมามอบให้น้อง ก่อนที่น้องจะขึ้นเวทีคืนนี้เพื่อนๆค่ะ แม่สมศรีเห็นแล้วก็ปลื้มอกปลื้มใจดีใจแทนน้องอุ๋งอิ๋งนะคะ ไปที่ไหนก็มีแต่คนรักไปที่ไหนก็มีแต่คน อ่าอยากเข้ามาใกล้อยากมาให้กำลังใจ ทุกคนอยากมาขอถ่ายรูปอย่างกับวันนี้นะคะ ก่อนที่น้องจะมางาน ที่เพื่อนๆได้เห็นเนาะเพื่อนๆค่ะ พ่อเอกแม่หน่อยและน้องอุ๋งอิ๋งได้ไปที่วัดแห่งหนึ่งเนาะนี่แหละค่ะ ความกตัญญูมีน้ำใจ อ่าแม่หน่อยพร่ำสอนลูกได้ดีมาก น้องไปที่วัดกำลังจะไปไหว้พระ มีท่านหนึ่งที่เป็น FC ด้วยนะคะ เข้ามาที่วัดพอดีบอกว่า จำหมายเลขทะเบียนรถได้ เคยถูกหวยด้วย เข้ามาขอถ่ายรูปเข้ามาพูดคุยกับพ่อเอก เข้ามาพูดคุยกับแม่หน่อยเนาะและก็พ่อเอกนะคะเป็นคนบอกว่าไปค่ะ ไปเอาอาหารของใช้มาให้ นั่นแหละค่ะพ่อเอกใจดีมากเลยพ่อเอกเป็นคนบอกแม่หน่อยเองเลยนะคะ ว่าไปเอาอาหารมาให้คุณลุงนะคะ คุณลุงที่นั่งอยู่ในอ่าคล้ายๆกับเป็นรถสามล้อเนาะแม่หน่อยกับน้องอุ๋งอิ๋งก็เดินไปที่รถสักพัก แล้วก็กลับมามีทั้งขนมนมเนย มีทั้งน้ำส้ม เห็นว่ามีไก่ย่างด้วยนะคะ เอามาให้คุณตาที่นั่งรถอ่าคล้ายๆกับเป็นสามล้อเนาะที่ช่วยพยุงคุณตาค่ะ และแม่หน่อยก็ถามว่าคุณตาป่วยเป็นอะไร คุณตาก็บอกว่านะคะ ที่อยู่ในคลิปเนาะคุณตาบอกว่าคุณตาป่วยเป็นเบาหวานนะคะ เพื่อนๆขาดูนะคะ น้องอุ๋งอิ๋งกับแม่หน่อยนี่ใจดีใจบุญสุนทานมากคือมาทำบุญที่วัดแล้วก็ไปกราบขอพรหลวงพ่ออ่าเป็นพระพุทธรูปนะคะ แต่ก็นี่แหละค่ะที่ เอฟ ซี เราเห็นก็คือภาพที่เป็นภาพที่ประทับใจตั้งแต่ช่วงเช้าแล้วก่อนที่จะมางานเนาะเพื่อนๆขาคือเราได้เห็นนี่แหละ ความใจดีความอ่าเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ที่ไม่เห็นแก่ได้ฝ่ายเดียว ที่น้องยังและอีกอย่างนะคะเพื่อนๆน้องก็ได้ให้เงินคุณตาคุณตาด้วยไม่รู้ว่าเท่าไหร่ ถึงให้น้อยให้มากเท่าไหร่ แต่เป็นจิตเป็นกุศลอันดีที่น้องยังอ่าให้กับข้าวให้ขนมให้เครื่องดื่มไม่พอและน้องได้เอาเงินไปยื่นใส่มือของคุณตาด้วยนะคะ บอกคุณตาว่าให้ซื้อยาให้ซื้อของกินของใช้แล้วแต่คุณตาจะซื้อคือ เอฟ ซี เห็นแล้วก็ประทับใจในภาพนี้มาก ขอบุญกุศลที่น้องได้ทำในวันนี้ ช่วยหนุนนำให้น้องพบเจอแต่สิ่งดีๆ ขอให้น้องเฮงเฮงปังปังไม่ว่าน้องจะหยิบจับอะไรนะคะเพื่อนๆค่ะ แม่สมศรีก็เป็น เอฟ ซี บ้านๆเนาะที่เราเห็นแล้วเราอยากจะมาบอกต่อมาแจ้งข่าวต่อว่าสิ่งที่เราได้รู้ได้เห็นมา ความในใจของเราที่เรามีต่อน้องอุ๋งอิ๋งขอบุญกุศลอันหนุนนำที่น้องได้ทำในวันนี้ขอให้น้องเจริญเจิดแสงเจิดจรัสคิดหวังสิ่งใดก็ขอให้น้องสมความปรารถนาสมความมุ่งมั่นนะคะเพื่อนๆค่ะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่เข้ามาเป็นกำลังใจแม่สมศรีนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งดำไว้นะคะ เพื่อท่านจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากแม่สมศรีค่ะ ถ้าคลิปนี้แม่สมศรีผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยนะคะ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ